เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง Tomนิต เช่นเดิมเช่นเคยกับแนวทางครับแนวทางตัวเลขหวยฮานอย วันจันทร์ไปแล้วเนาะมื้อนี้วันอังคารนะครับผมผู้ใด ได้บ่ เล่านี่ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผมนะเราไปไม่ถึงฝันเราก็ต้องขอโทษขออภัย แต่เราก็ได้เกริ่นไว้เสมอไว้ว่าถ้าเข้าแล้วก็หยุดนะครับเข้าแล้ว แนวทางฮานอยแนวทางของทั้งช่องเฮานี่ เข้าแล้วก็ขอให้หยุดนะครับ วันนี้ก็เราก็มาช้า ช้ามากเช่นเดิม บางที่มันก็ยุ่งครับ <laughs> ยุ่ง บางที่ก็ยุ่งแต่ลงกลางคืนมันก็เมื่อย คิดบ่ออกนะแหละผมว่าจะเอาตัวไหนดีนะคิดไม่ออกว่า มันเมื่อยครับ ก็เลยอยากพักสมองบางที่มันก็มาเร็วบางที่ก็มาช้านะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับถ้า Tomนิตมาปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนนะ ผมมีเวลาเบิ่งเฮาก็ต้องเข้าใจกันเนาะเข้าใจครับผมนะมันก็มีแนวทางหลายๆช่องก็ติดตามรับชมกันไปครับเก่งเบิดทุกช่องแล้วเนาะ ถ้าผู้ใดยังมักยังติดตามก็มากดกระดิ่งไว้ครับกดกระดิ่งไว้มาชมกันเช่นเดิม บ่มีหยังหลายนอกจากใจแลกใจ ขอใจแลกเบอร์โทรมาเที่ยวมา เมื่อวานนี้ครับ เราจะลงล่างหุ้นมันก็สายไปแล้วเนาะล่างหุ้นของเรา เมื่อวานนี้เป็นไงกันบ้างฮานอยเมื่อวานนี้ครับ พิเศษออก020เนาะ ล่างออก25ครับเข้าครับเข้าตัวกันนะเมื่อวานนี้ครับเข้า52เนาะตัวกันเฮามีอยู่เด้อพี่น้อง ส่วนฮานอยปกติออก548เข้าครับเข้าตัวเน้นนะตัวเน้นตัวแดง48ครับเข้าอยู่ ล่างออก27เนาะเข้า ฮานอยปกติฮานอย พิเศษ ส่วน VIP กับ885ล่างออก98ครับโอเค กับเขาแน่รุดแน่นะครับผมนะแนวทางช่องของเฮา ลูด แล้วก็เจาะวันนี้จะเป็นอะไรครับวันนี้จะเป็นอะไรครับต้องติดตามรับชมครับ วันนี้จะเป็นเจาะหรือจะเป็นลูด ดวงบุญวันนี้วันพระด้วยอย่าลืมไปทำบุญทำทานด้วยนะ เราก็ยังคำนวณให้มา สายลูดสายวิ่งประจำงวดวันอังคาร14 กันยายนหวยรัฐบาลเฮาก็ยังบ่ทันได้คำนวณนะครับ สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่4ครับ ลูด4วิ่ง4 confirm ไปที่4รอลุ้นรอลุ้นมา ตัวเน้นครับตัวแดงตัวเน้น42 43ครับเน้น42 43 4จับคู่ครับ40 48ทวนอีกครั้ง42 43 40 48ลูด4วิ่ง4สายลูดสายวิ่งจัดไปครับ มากันบอแนวทางมือนี้ครับมา ไปต่อ ตัวเด่นครับตัวเด่น2ตัว4กับ2 20ครับ2จับคู่20 23 28ทวน20 23 28โอเค โอเคนะสำหรับ ตัวเด่นก็เราลุ้นว่าเราจะจับตัว ถูกบอตัวผิดบอนะครับผม ผู้ใด ช่วงเข้าพรรษานะครับผมนะเราก็ต่อไปจะเป็นช่วงกฐินเด้อพี่น้องมาบอกบุญกันก่อน ผู้ใดอยากมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกฐินทอดกฐินกฐินบุญใหญ่ครับปีละครั้งปีละครั้งครับ Tomนิตก็เคย แม่ก็เคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วเนาะมาบอกบุญครับเขาจะมีเลขบัญชีไว้ข้างหน้านะ เราจะมีการจัดกฐินอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าภาพกฐิน คือคุณแม่นะครับผมนะแล้ว กุฏิเฮาก็ได้แล้วไปละสองหลังนะ ต่อไปนี่ บุญใหญ่ที่จะถึงนี้วันที่7จะทอดณวัดเนินผาสุกที่เราไปทำกุฏิผู้ใดได้ชมคลิปที่เราไปทำกุฏินั่นแหละครับผมไปทอดวัดนั่นแล้วก็เป็นเจ้าภาพวัดนั่นครับผู้ใดมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญด้วยกัน อย่าลืมไปเจอกันที่วัดหรือไม่งั้นก็ทำบุญโอนเลขบัญชีมาก็ได้เบิดนะครับได้บุญกันเบิด ก็เฮาก็จะมีเลขบัญชีไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้วล่ะครับ ทำบุญกฐินบุญใหญ่ด้วยกันนะครับผมวันที่ 7 พฤศจิกายนไปทอดกฐินบุญใหญ่นำกันครับเป็นเจ้าภาพครับคุณแม่มา ตกกันครับ เดี๋ยวเราจะบอกบุญเรื่อยๆเด้อ ตกกันครับ 03 08 38ครับ ทวนอีกครั้งครับผม 03 08 38ครับ ที่บอกบุญก็เพราะว่าอยากให้เราทำบุญไว้ทำบุญร่วมชาติทำบุญด้วยกันครับ5 บาท 10 บาทมีจิตศรัทธาทำน้อย ทำน้อยก็ได้ทำหลายก็ได้ได้เบิดครับบุญให้มาเฮ็ดบุญนำกันครับ กล่องกระซันด้วยครับโดนพัดลมเนาะ มา ผู้ใด ทำบุญร่วมกันก็ได้เด้อครับพี่น้องถูกกะทำบุญบ่ถูกกะบ่ว่ากัน มา จับ3ตัวครับ042 142 043 143โอเคครับ กับแนวทาง หวยฮานอยวันนี้มักกะจัดโหลดครับผม บ่มักกะเลื่อนผ่านใครมักกะอยู่นำกันไปครับเบิ่งเป็นแนวทางไม่มีนะ มักกันอยู่บ่ยังชอบกันอยู่ไหมติดตามไว้ครับกดกระดิ่งไว้ครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆหรือว่าอยู่ด้วยกันค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงครับผม